มาถึงช่วง Interview with Expert กันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโรคกระดูกพรุนค่ะ มีวิธีป้องกันนะคะ รู้ก่อนก็สามารถที่จะรักษาแล้วก็ป้องกันไม่ให้โรคกระดูกพรุนเนี่ยเกิดขึ้นเร็วเกินไปได้ด้วยนะคะ รายการ สามสิบเจ็ด องศาค่ะ ขอต้อนรับนายแพทย์อรรถสิทธิ์อมรถนอมโชค ท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยนะคะ จะมาพูดคุยกับเราในเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ ก็อย่างคุณหลินว่านะครับทำไงถึงจะรู้ว่าเราจะพรุนหรือไม่พรุน
ครับ
แต่ก่อนอื่นเนี่ยอาจารย์ช่วยเล่านิดหนึ่งได้ไหมครับว่าไอ้โรคกระดูกพรุนเนี่ยนะครับที่เป็นกันเนี่ยหนึ่งเป็นบ่อยแค่ไหนแล้วก็อาการมีอะไรบ้าง
อือฮึ อืม ครับ จริงๆโรคกระดูกพรุนเนี่ยเอ่อเป็นกันบ่อยแค่ไหนเป็นกันทุกคนนะครับนะเพราะอายุเรามากขึ้นเนี่ย
ค่ะ
อือฮึ
เอ่อกระดูกก็เป็นเหมือนเซลล์เซลล์หนึ่งมันก็ต้องมีการเสื่อม
ค่ะ
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่ากระดูกเนี่ยเราอาจจะเอ่อรู้ได้ยากว่าเอ๊ะมันเสื่อมเสื่อมแล้วหรือยังเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวตัวกระดูกเนี่ยมันเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงช้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะแล้วก็เป็นเอ่อเป็นอวัยวะที่เป็นในลักษณะเป็นของแข็ง
อืม
อืม
นะครับนะทีนี้เอ่อพออายุมากขึ้นนะครับนะเอ่อเซลล์กระดูกของเราเนี่ยก็จะมีการเสื่อมสลายไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การสร้างทดแทนเนี่ยจะลดลง
ครับ
ค่ะ
เนื่องด้วยปัจจัยในเรื่องของภาวะโภชนาการของเราที่มันไม่เพียงพอทำให้ขาดสารอาหารที่ใช้ในการสร้างกระดูกรวมถึงเอ่อปัจจัยในเรื่องของฮอร์โมนที่มันบกพร่องไปก็เลยทำให้การสร้างของกระดูกเนี่ยลดลง
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับนะเอ่อปัญหาก็คือพอเรามีปัญหาเรื่องของกระดูกพรุนเนี่ยกระดูกทำหน้าที่เป็นเหมือนโครงสร้างในร่างกายของเราช่วยช่วยเอ่อช่วยค้ำยันร่างกายของเราใช่ไหมครับเอ่อปะเอ่อถ้ากระดูกพรุนปุ๊บเนี่ยเวลาเราเกิดอุบัติเหตุหรือหกล้มเนี่ยกระดูกมันก็จะเปราะบางก็จะจะ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
เกิดการหักได้ง่ายนะครับก็เป็นอันตรายกับผู้สูงอายุค่อนข้างมากครับ
อืม ค่ะคือความเสื่อมของแต่ละคนนี่ไม่เท่ากันใช่ไหมคะอาจารย์
เอ่อจริงๆอัตราการเสื่อมไม่เท่ากันเพราะว่าการดูแลของแต่ละคนไม่เท่ากันนะบางคนอาจจะเอ่อกินเอ่อบางคนอาจจะดูแลดีออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
รับประทานรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูง
ค่ะ
นะครับนะเอ่อ มีในเรื่องของฮอร์โมนไม่บกพร่องอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
เรื่องของกระดูกก็จะเสื่อมช้า
ค่ะแล้วปกติอายุเฉลี่ยนี่ประมาณสักเท่าไหร่คะอาจารย์
ครับ
จริงๆอายุปัจจุบันเนี่ยสี่สิบกว่าๆก็เริ่มมีปัญหาแล้วนะครับเนื่องจากว่าโดยเฉพาะฮอร์เอ่อเรื่องของฮอร์โมน
อืม ค่ะ
อ๋อ
ครับ
แล้วหญิงกับชายล่ะคะอาจารย์เฉลี่ยเท่ากันไหมคะ
เอ่อปัจจุบันเราพบว่าผู้หญิงเจอเจอเจอเร็วกว่า
เยอะกว่าเออเร็วกว่า
อ่าใช่เพราะว่าผู้หญิงโดยเฉพาะเวลาผู้หญิงหมดประจำเดือนขาดฮอร์โมนเพศหญิงที่เราเรียกว่าเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนแล้วปุ๊บเนี่ยเอ่อกระดูกเนี่ยจะเสื่อมสลายอย่างรวดเร็วมากครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแสดงว่านอกจากแคลเซียมนี่อาจารย์โหเรื่องของฮอร์โมนนี่มีผลเยอะเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องครับใช่ครับอืม
ครับ ทีนี้การตรวจโดยทั่วไปเท่าที่เคยได้ยินมามันต้องเข้าเครื่องตรวจเขาเรียกอะไรฮะมวลกระดูก
อือฮึ ใช่ครับตรวจเครื่อง
อืม
ใช่ไหมครับ
มวลเครื่องตรวจมวลกระดูก
และไอ้ไอ้ตัวนี้กับไอ้วิธีใหม่ต่างเนี่ยมันมันต่างกันยังไงฮะ
เอ่อจริงๆคงเอ่อหลักการที่เอามาใช้คงแตกต่างกันนะครับในการวินิจฉัยว่าเราเป็นภาวะกระดูกพรุนแล้วหรือยังก็คง
ครับ
ค่ะ
ยังต้องใช้เครื่องที่เราเรียกว่าเอ่อ bone density test
ครับ
นะครับหรือ bone DEXA scan นะครับนะซึ่งก็เป็นคนไข้ก็จะนอนแล้วก็จะเป็นเครื่องเอ่อคล้ายๆเอ็กซเรย์นะครับใช้เวลา
อืม ค่ะ
เอ่อเครื่องก็จะ
เหมือนกับสแกนไปใช่ไหมคะ
สแกนร่างกายแล้วก็จะบอกว่าเรามีความเอ่อหนาแน่นเอ่อความหนาแน่นของมวลกระดูกเนี่ย
หนาแน่น ค่ะ
มีค่าเป็นตัวเลขที่เราเรียกว่า T-score เป็นเท่าไหร่
ครับ
อืมค่ะ
นะครับนะแล้วก็เอ่อคุณหมอก็ใช้การวินิจฉัยว่าเราอยู่ภาวะกระดูกของเราเนี่ยปกติหรือเป็นกระดูกบางหรือกระดูกพรุน
ครับ
ค่ะ
นะครับนะเอ่อซึ่งอันเนี้ยใช้ในเรื่องของการวินิจฉัยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเราจะมีเทคนิคในการตรวจจากเลือดโดยเอ่อตรวจจากทางห้องปฏิบัติการ
อืม อืม ค่ะ
ครับ
นะครับก็คือเจาะเลือดไปส่งตรวจหาสาร สอง ตัวนะครับที่เราเรียกว่า
ค่ะ
พี วัน เอ็ม พี กับอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่า
อืม
Beta Cross Lab นะครับเจ้าสาร
ค่ะ
สอง ตัวนี้จะช่วยในเอ่อจะช่วยในเรื่องของการดูว่าอัตราการสร้างกระดูกกับอัตราการ
ครับ
สลายของกระดูกเนี่ยเป็นยังไงนะครับโดยตัวโดยที่ตัว
เสื่อม อืม ค่ะ
พี วัน เอ็ม พี เนี่ยจะเป็นตัวที่บอกอัตราการสร้างกระดูกในขณะที่ตัว
ค่ะ อ๋อ
Beta Cross Lab เนี่ยเป็นเอ่อตัวที่บอกอัตราการสลายของกระดูก
ค่ะ ก็เหมือนจะดูว่ามันสมดุลกันหรือเปล่าใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับถ้าสมมติว่าอัตราการสลายเยอะกว่าอัตราการสร้างนั่นแปลว่าแนวโน้มในการที่เราจะเกิดเรื่องของกระดูกบางหรือกระดูกพรุนก็จะมีค่อนข้างสูง
อาจารย์ ค่ะ อืม
ใช้อันหนึ่งอันใดได้ไหม หรือว่าจะต้องใช้ร่วมกัน
จริงๆต้องใช้ร่วมกันนะครับโดยเอ่อโดยที่เราตรวจตัว
อืม
bone density test ก่อนเพื่อเรา
ครับ
ค่ะ
ดูว่า status ตอนนี้เออกระดูกของเราบางหรือพรุนแล้วหรือยังนะครับแล้วก็เอ่อถ้าสมมติเราตรวจพบว่ากระดูกของเราบางนะครับนะเราตรวจ
อืม อืม ค่ะ
beta cross lab บวกกับ พี วัน เอ็ม พี
ค่ะ
ผลผลออกมาบอกว่าเรามีอัตราการสลายของกระดูกค่อนข้างเยอะนั่นแปล
ครับ
อืม
ว่าภายในอีก สองถึงสาม ปีคุณอาจจะกลายเป็นกระดูกพรุนเลยก็ได้ถ้าคุณไม่
ค่ะ อืม
อืม
ดูแล
วิเคราะห์เชิงลึกมากกว่าลงไปใช่ไหมอาจารย์
เหมือนเออเหมือนเหมือนกับทำนายอนาคตว่า
ค่ะ
ทำให้รู้เร็วขึ้น
มีความเสี่ยงอ่าใช่ครับอืม
อืม
แล้วตรงนี้มันมีประโยชน์ในการรักษาไหม
ค่ะ
มีประโยชน์ในการรักษานะครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าในเรื่องของการป้องกันภาวะกระดูกบางหรือกระดูกพรุนเนี่ยเอ่อเราคงต้องพิจารณาในถึงเอ่อหลายๆปัจจัยนะครับอันที่หนึ่งเลยก็คือถ้าสมมติว่าเรามีภาวะกระดูกบางหรือกระดูกพรุนไม่รุนแรงแล้วก็
ค่ะ
ครับ
อัตราการสลายของกระดูกไม่เยอะมากเนี่ยการใช้แคลเซียมเสริมหรือการให้วิตามินดีเสริมก็อาจจะเพียงพอนะครับแต่ถ้าในกรณีของคนที่มีอัตราการสลายของกระดูกค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือว่ามากเนี่ยเอ่อการให้แคลเซียมหรือว่าวิตามินดีเสริมแค่นี้อาจจะไม่พอ
อาจจะยังไม่พอค่ะ
ครับ
เราอาจจะต้องพิจารณาในเรื่องของการให้ฮอร์โมนทดแทนหรือ
อืม
อืม
การใช้ยาในกลุ่มที่เราเรียกว่า bisphosphonate ซึ่งเป็นตัวที่ลดการเสื่อมสลายของกระดูก
ค่ะ อืมเข้าไปช่วยด้วยใช่ไหมอาจารย์ถามนิดนึงว่าไอ้กระดูกบางกับกระดูกพรุนนี่มันแตกต่างกันยังไงอะคะ
นะครับ เข้าไปช่วยด้วย เออก็คือระดับความรุนแรง
อืม
นะครับนะถ้าถ้าโดยที่เราดูจากเอ่อค่าที่เราเรียกว่า T-score
ค่ะ
นะครับนะ
ความหนาแน่น
ความหนาแน่นของมวลกระดูกถ้าถ้าติดเอ่อถ้าติดลบยิ่งมากก็ยิ่งมีภาวะกระดูกพรุน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
สูง
นะครับใช่ครับอืม
อ๋อคือหมายความว่ามันจะเป็นขั้นไปใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
กระดูกบางที่จะเริ่มก่อน
อ่าถูกต้อง
แล้วก็ถ้าเกิดหนักๆก็คือจะเป็นกระดูกพรุนใช่ไหมอาจารย์เออ
กระกระดูกพรุนถูกต้องครับ
อืมอืม
แล้ววิธีการรักษาหรือว่าป้องกันอย่างที่อาจารย์บอกว่านอกจากการให้แคลเซียมใช่ไหมคะวิตามินดีแล้วก็อาจจะมีการให้ฮอร์โมนเนี่ยค่ะ
อืม อืม ครับ
ทีนี้มันมีอายุจำกัดไหมคะอาจารย์เคยได้ยินเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าสูงอายุมากๆต่อให้เรารู้ว่ากระดูกพรุนไปแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเออทาน
ครับ ก็ช่วยไม่ได้แล้ว
อืม
แคลเซียมเข้าไปก็อาจจะไม่เกิดประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะจริงๆก็คือคงต้องดูที่ปัญหานะครับนะว่าถ้าสมมุติว่าเอ่อในกรณีที่เราเป็นกระดูกพรุน
ค่ะ
นะครับและกระดูกพรุนไปแล้วเนี่ยเอ่อการให้แคลเซียมอย่างเดียวเอ่อก็อาจจะไม่เพียงพอในเรื่องของการสร้างกระดูก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับเราถึงจำเป็นจะต้องพิจารณาในเรื่องของการให้วิตามินดีทดแทนเพื่อที่จะช่วยทำให้ร่างกายเราดูดซึมเอาแคลเซียมได้ดีขึ้นในการที่จะไปสร้างกระดูก
ค่ะ อืม
ครับ
นะครับอันนี้อันนี้คือในแง่ของการสร้างนะครับนะเอ่อถ้าเรามีภาวะกระดูกพรุนรุนแรงแล้วเรามีภาวะฮอร์โมนบกพร่อง
ค่ะ ค่ะ อืม
ร่วมด้วยเราก็จำเป็นอาจจะต้องพิจารณาในเรื่องของการให้ฮอร์โมนทดแทนนะครับโดยเฉพาะในเพศหญิงนะครับการให้ฮอร์โมนเพศหญิงทดแทนไม่ว่าจะเป็นเอสโตรเจนโปรเจสเตอโร
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
นเนี่ยอาจจะต้องมีเอ่ออาจจะต้องเข้ามาพิจารณามีเอ่อมีส่วนในการรักษาด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
หรือแม้แต่ในบางครั้งถ้าพบว่าสองอย่างนี้ไม่เพียงพอคนไข้จำเป็นที่จะต้องให้ยาที่เราเรียกว่ายาป้องกันการสลายเอ่อป้องกัน
อา การเสื่อมสภาพของกระ
ป้องกันการสลายกระดูกที่เราเรียกว่าบิสฟอสโฟเนตอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยเอ่อก็อาจจะต้องพิจารณาร่วมด้วย
อ๋อ ค่ะ
อืม
อืม
นะครับ
ทีนี้ฟังอาจารย์พูดแล้วดูเหมือนว่าง่ายๆมากเลย
ครับ
นะฮะ ก็คือว่า เอ่อ แคลเซียมจะเป็นตัวสำคัญมาก
อ่าสำคัญมากใช่
การออกกำลังกายสำคัญมาก
ครับอือฮึ
นะฮะ เพื่อจะได้ให้มันมี เอ่อการสร้างเสริม
การสร้าง ใช่ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเรามารณรงค์ให้ทานนมทานสารอาหารที่มี
อา
อืม
แคลเซียมในทุกคนเนี่ยมัน มันจะช่วยได้ไหมฮะ
มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับนะแต่เราพบว่าปัจจุบันเนี่ยคนไทยเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของขาดวิตามินดีโดยที่ไม่รู้ตัว
ครับ
อืม
นะครับนะเออสมัยก่อนเนี่ยเราเชื่อกันว่าเราได้รับแสงแดดเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ร่างกายเราก็จะสามารถผลิตวิตามินดีได้เพียงพอนะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีการตรวจวิตามินดีในเลือดเข้ามาร่วมด้วยแล้วเราพบว่าเออคนในปัจจุบันเนี่ยขาดวิตามินดีค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ อืม
พอระดับวิตามินดีในเลือดไม่เพียงพอเนี่ยร่างกายเราจะดูดซึมแคลเซียมจากอาหารเนี่ย
ค่ะ
น้อยลง
ได้ได้น้อยลง
อืมก็คือวิตามินดีเนี่ยช่วยในการดูดซึมแคลเซียมได้
ครับ
ถูกต้องครับใช่ครับ
ดีขึ้นใช่ไหมอาจารย์อืม
อืม
ซึ่งเนื่องจากว่าคนคนไทยส่วนใหญ่ก็กลัวเรื่องของผิวคล้ำกลัวแสงแดดแล้วก็ตอนนี้ทุกคนย้ายการทำงานมาอยู่ในในร่มหมด
ค่ะ ค่ะ
นะครับโอกาสที่เราจะได้รับแสงแดดและร่างกายเราจะได้รับวิตามินดีเพียงพอเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันหมอบอกได้ว่าเจอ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 น้อยส่วนใหญ่จะขาด
อืม แล้วมันไม่มีเป็นเม็ดๆเหรอคะอาจารย์ ก็มีเหมือนกันใช่ไหม
ปัจจุบันก็มีการมีการให้วิตามินดีทดแทนแบบเม็ดนะครับเพียงแต่ว่าเราควรจะเช็คจากเลือดดูก่อนว่า
ค่ะ
ว่าขาดหรือเปล่า
เอ๊ะ ใช่ครับเพราะว่าเพราะบางบางคนอาจจะมีภาวะขาดวิตามินดีรุนแรงบางคนอาจจะขาดวิตามินดีนิดหน่อย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อการตรวจจากเลือดเอ่อเพื่อดูระดับวิตามินดีในเลือดของเราเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการให้วิตามินดีทดแทนไม่มากเกินไปจะได้ไม่เกิดภาวะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
เป็นพิษ
อ๋อ
ให้พอดีพอดี
ก็คือไม่ใช่ว่าไปซื้อทั้งแคลเซียมบวกวิตามินดีทานเอง
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ไม่ควรเลยใช่ไหมอาจารย์ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าร่างกายของเราเป็นยังไง
เอ่อ ถูกต้องครับปัจจุบันเนี่ยเราตรวจได้ว่าเรามีวิตามินดีในเลือดมากน้อยแค่ไหนตรวจก่อนดีกว่า
ค่ะ
จริง
อา
ใช่ครับ
จริงๆอาจารย์สังเกตอย่างหนึ่งไหมฮะ คุณลินพยายามบอกว่าโอเคทานวิตามินดีแทนโดนแสงแดด
ใช่
นะครับ
ก็กลัวแดด
อ่ะไม่เพราะเดี๋ยวนี้คนเราใช้ชีวิตเนี่ยก็ก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าอากาศสมัยนี้คือมันร้อน
อ่าฮะ
อ่า
ร้อนมากนะคะแล้ว
จริงๆการโดนแดดบ้างก็ดีเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเลือกช่วง
แล้วเราค่ะ
ช่วงเวลา
เวลาใช่ครับเช่นเป็นอาจจะเป็นแดดตอนเช้าๆหรือว่าแดดตอนบ่ายๆตอนแดดร่มลมตก
อืม วิธีการตรวจแบบนี้ค่ะอาจารย์มันสามารถที่จะ ทำให้กระดูกพรุนของเราเนี่ยมันทรงตัวหรือว่าสามารถที่จะทำให้ภาวะเนี้ยมันกลับกลายมาเป็นกระดูกที่แข็งแรงได้เลยหรือเปล่าคะ
เออจริงๆวิธีการตรวจเนี้ยจะช่วยในเรื่องของการเอ่อเฝ้าติดตามการรักษาของแพทย์ได้ด้วยดูว่าเอ่อการรักษาโดยการให้แคลเซียมการให้ฮอร์โมนหรือว่าการ
ครับ อืม
ค่ะ
ให้ยาป้องกันการสลายกระดูกเนี่ย
เอาไว้
ค่ะ
เราทำได้ดีมีประสิทธิภาพแล้วหรือยังนะครับนะไม่เช่นนั้นเนี่ยเราก็ให้ให้ไปโดยที่คาดว่าอ่าเดี๋ยวมันคงทำให้กระดูกเราดีขึ้นเอง
อืม ค่ะ
แล้วก็ไม่มีตัวที่จะมาคอยมอนิเตอร์หรือเฝ้าเฝ้าติดตามการรักษาของ
ครับ
ค่ะอย่างนี้แสดงว่าต้องตรวจเป็นประจำขนาดไหนคะอาจารย์
เรานะครับ ก็อาจจะตรวจเป็นระยะระยะเช่นเอ่อปีละครั้งนะครับอืม
อืมก็เหมือนตรวจสุขภาพประจำปีก็
อืม
ถูกต้องครับ
ตรวจควบคู่กันไปด้วยเลย
เพื่อที่อย่างน้อยก็ดูว่าเอ๊ะเอ่อเอ่อถ้าสมมุติว่าเราให้ทั้งวิตามินเอ่อแคลเซียมวิตามินดีแล้วก็ให้ฮอร์โมนทดแทนแล้วปีหน้าตรวจพบว่าอัตราการสลายของกระดูกเอ่อยังสูงอันนี้ก็อาจจะต้องให้ยาต้าน
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
เข้าไปอีกอืม
อืม
ททีนี้ที่อาจารย์ว่าปีละครั้งเนี่ย
ค่ะ
หมายถึงว่าก่อนที่จะวินิจฉัยว่าโอกาสเกิดกระดูกพรุนสูง
ครับ
หรือเปล่าครับ
เอ่อคือก่อนก็
หรือว่าหรือว่าคนที่ว่าเป็นแล้ว
ถึงแม้ว่ารู้แล้ว อ่าก็ยังสามารถที่จะตรวจ
อ่า คนที่เป็นแล้วเราก็จะเราก็สามารถตรวจปีละครั้งเพื่อที่จะมอนิเตอร์การรักษาได้
อืม ไม่
อา
ไม่นานไปเหรอครับ
อะไรนะครับ
ไม่นานไปเหรอครับ ปีละครั้ง
เออไม่นานไม่นานเกินไปเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าตัวเซลล์เอ่อตัวกระดูกเนี่ยมันเป็นเซลล์ที่เปลี่ยนแปลงช้า
ค่ะ
อ๋อ
นะครับนะเอ่อในอย่างอย่างอย่างในกรณีของคนไข้ที่เริ่มตรวจเพราะว่ามีภาวะกระดูกบางแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ให้การเอ่อดูแลรักษาเพื่อที่จะทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้นเนี่ยเอ่อการตรวจตัวมวลกระดูกเราก็ทำปีละครั้งก็พอ
อือฮึ ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่ากว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในสองเดือนสามเดือนเนี่ยเป็นเป็นเป็น
ใช้เวลา
อืมค่ะ
ไปได้ยากครับ
อืม
แล้วเคสที่อาจารย์เคยรักษามาค่ะเอ่อคนที่มีภาวะกระดูกพรุนแล้วอะค่ะอาจารย์สามารถทำให้ภาวะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหรือว่า
ลดน้อยลงอืม
คือเราแค่ทรงตัวของอาการนั้นไม่ให้มันแย่ลงไปกว่าเดิมอะคะอาจารย์
เออจริงๆถามว่าทำให้ดีขึ้นได้ไหมทำให้ดีขึ้นได้เพียงแต่ว่าในเรื่องของการติดตามการรักษานี่สำคัญ
ค่ะ
ครับ
นะครับเนาะแล้วก็โดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นในเรื่องของภาวะกระดูกพรุนแล้วการรักษาโดยวิธีเดียวอาจจะไม่ได้ผลทำให้อาจจะต้องใช้หลายๆวิธี
อืม
อืม
ซึ่งพอใช้หลายๆวิธีเนี่ยโอกาสที่คนไข้อาจจะเอ่อไม่ติดตามการรักษาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นไปได้สูงนะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นตั้งแต่ยังน้อยๆนะครับใช้วิธีการรักษาสักเอ่อไม่ไม่กี่วิธีก็อาจจะทำให้เอ่อทำให้เอ่อ
อะฮะ ค่ะ
ได้ผลดี
ประสบความสำเร็จได้ดี
อืม
ค่ะ
กว่าใช่
ครับ
อืมจริงๆเป็นสิ่งที่หลายคนมองข้ามนะ
ครับอืม
ใช
ครับ
อาจารย์ คือทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าจะต้องมีภาวะกระดูกพรุนสักวันหนึ่งใช่ไหมคะ
่
อืมถูกต้องครับ
เพราะว่าเซลล์มันเสื่อมสภาพไปตามเรื่องของอายุอะนะคะ
อือฮึ
แต่ว่าไม่ค่อยสนใจก็จะทานแต่แคลเซียม
อืม
จนวันหนึ่งคิดว่าคงมีปัญหาแล้วถึงมารักษาทีหลัง ซึ่งตรงนั้น
ถูกต้อง
ซึ่งบางทีมันช้าไปแล้วครับ
มันมันไม่ทันแล้ว ใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจว่าตัวเองจะมีความเสี่ยงหรือเปล่า
ถูกต้อง
ลองเช็กดู
อ่ะตรวจดูนี่เป็นวิธี
เช็คดู
นะครับ
การที่ง่ายที่สุด
ครับ
ครับ
ด้วยนะคะ ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
ครับขอบคุณ
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ โหอาจารย์คะมันง่ายนิดเดียวจริงๆนะคะแค่ตรวจเลือดนี่เราก็ทราบเล่ยนะคะว่าเรามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนที่จะเกิดโรคกระดูกพรุนได้
ใช ครับ และที่สำคัญนะครับยิ่งตรวจเร็วเท่าไร
ค่ะ
รู้เร็วเท่านั้น
อืม
การป้องกันก็จะดีขึ้นครับ
ค่ะวิธีการแบบนี้นี่มันง่ายแล้วก็ดีด้วยนะคะอาจารย์สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่มีข้อสงสัยนะคะหรือว่าอยากจะสอบถามเกี่ยวกับโรคอะไรค่ะก็สามารถที่จะโทรมา
ครับ
call center ของเราได้นะคะที่ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม สี่ ศูนย์ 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 นะคะ หรือว่าจะอีเมลมาก็ได้ค่ะที่ สามสิบเจ็ด องศา แอท เวชธานี ดอท คอม นะคะ และคุณผู้ชมก็ยังสามารถที่จะดูรายการย้อนหลังได้อีกด้วยนะคะโดยไปที่
ครับ
YouTube ค่ะ เสิร์ชคำว่าเวชธานี ที วี ซี นะคะ ก็จะพบกับพวกเราสองคนค่ะ
ครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับ เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับ พบกับเราสองคนได้ใหม่พร้อมกับแขกรับเชิญนะครับ
ค่ะ
ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีที่ช่อง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย โรงพยาบาลเวชธานี ศูนย์ สอง เจ็ด สาม สี่ ศูนย์ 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 ศูนย์